สวัสดีค่ะ เกษตรกาฬสินธุ์ ป้าดี channel วันนี้พามา เก็บผักให้ไก่ค่ะ แก้คลายเครียดตอนกลางวัน ตอนเช้าให้อาหารแล้ว ตอนกลางวัน เราหาผักไปให้เขาจิกเล่นค่ะ
สวยมากเลยกะหล่ำปลี
วันนี้จะเอากระหล่ำปีไปค่ะ เอากระหล่ำปีไปสองต้น แล้วก็หญ้าอีกนิดหน่อยค่ะ จะเอาไปให้ไก่ จิกคลายเครียดค่ะ เขาจะได้ไข่เยอะๆนะ ค่ะผักผักนี้เราปลูกเองค่ะ ไม่มียาฆ่าแมลงค่ะ เป็นผักปลอดสาร เพราะฉะนั้น ให้ไก่กินปลอดภัยแน่นอนค่ะ หลังจากที่เราตัดแล้วเราก็มาเอาส่วนที่เป็นใบแก่ๆ ออกค่ะ ส่วนหัวสองหัวนี้ ให้คนรับประทาน ส่วนพวกนี้ให้ไก่ค่ะ ค่ะหลังจากตัดเสร็จเราก็จะเอาใส่ตะกร้าไปค่ะ สองต้นค่ะ สองต้นได้เยอะเหมือนกัน เพราะเราจะเอา ตัวที่แก่ๆนี่ไปให้ไก่จิกยังสดๆอยู่นะคะ ไก่ชอบมาก ค่ะ มาไปด้วยกันค่ะ ไปให้ผักไก่ด้วยกัน มาแล้ว ผักมาแล้ว เปิดประตูออกมา ค่ะ มาดูด้วยกันว่าไก่จะชอบไหม ไก่ชอบกินผักกินหญ้าค่ะ ไก่พันธุ์นี้ชอบกินผักมากๆเลย เพราะเราเลี้ยงกับผักกับหญ้ามาตั้งแต่เล็ก อาหารก็ผสม ผักใส่ด้วย มี บางวันสลับกันค่ะ บางวันก็ต้นกล้วย สับ ละเอียดแล้วก็ บางวันก็จะเป็นหญ้าหวาน สับละเอียดผสมกับ หัวอาหารกับรำค่ะ ค่ะ ไก่ลายๆนี่ค่ะก็คือ บาพีมัดล็อกค่ะนี่ บาพีมัดล็อก ส่วนตัว บ้านนี้นะคะ ไก่สีขาวก็คือเล็กฮอขาว สีแดงคือ โรสไอแลนด์เรด ชอบกินผักเหมือนกันค่ะ เดี๋ยววันนี้หลังจากให้อาหาร ให้ผักไก่แล้วจะเก็บเก็บไข่ไปด้วยค่ะ รู้สึกว่าวันนี้ไข่เยอะ แล้วก็สวยด้วย อันนี้สีแดงนะคะ สีแดงบ้านนี้สีแดงจะเป็นโรส โรสไอแลนด์เรดค่ะ ชอบกินผักเหมือนกันรุมกินใหญ่เลย โรสไอแลนด์เรดค่ะ ไข่เขาจะเป็นออกสีแดงๆ ค่อนไปทางกลมค่ะ ไข่กลมๆ นี่ค่ะ มาดูไข่กัน มาเก็บไข่ด้วยกัน วันนี้ ได้แปดฟองค่ะ มีแปดฟองค่ะวันนี้ มีแต่ไข่สวยๆทั้งนั้นเลย ค่ะหลังจากเก็บ ไข่บ้านโรสแล้วมาเก็บไข่อีกบ้านค่ะ เล็กหอขาวกับโรสค่ะ ได้เจ็ดใบค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยค่ะ จะได้ทำคลิปใหม่ๆ ออกมาให้ชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ